ปลากินปลากิน <laughs> ไม่ทันได้กินน้ำเลย
ปลาอะไร
ปลานิลหรือเปล่าอุ้ยปลาตอง
เฮ้ย
ปลา
ฉลาดเหรอ
ปลาฉลาดเออ
ปลาเนี้ยแหละ อุ้ย
เป็นไงเป็นไงพี่หมิวเป็นไงมั่งเป็นไง
ของแท้
<laughs> เฮ้ยกินแล้วหมิวแล้วไอ้โต๊ะวัดให้พี่หมิวหน่อย
โอ้ย โต อยู่วะโอ้ยปลาอะไรอะ
อยู่ ปลาหมอจริงด้วยครับ
หมอ
นี่เฮ้ย นี่ปลาหมอนาของแท้ครับ ตัวนี้ขาวขุ่นเลยนะฮะเพราะว่าน้ำสีเขา ขุ่นๆหน่อย นะกุ้งอยู่เต็มปากเลยนะ ทำไร
เก็บกุ้งดูดิ
เก็บกุ้งไปทำอะไร ทำเหยื่อวันนี้ใช่ไหม
เอาไปตกใช่ค่ะ
ไหนดูดิใสสวยป่ะ
สวยเลยดูดิ
โอ้นี่กุ้งฝอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมีปลาอะไรน่ะ
ปลาบู
ปลาบู
โตยกขึ้นมาได้ปลาบูกับหอย
นี่ยกที่ไหน
บ้านโตค่ะ
บ้านโต๊ะนะ อันนี้ก็เป็นเหยื่อนะครับวันนี้เราจะไปตกอะไรก็ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเราดักอีกรอบหนึ่งนะ ดักเพิ่มครับดักเพิ่ม
อุ้ย
อะไร
ได้ปะ
สวัสดี FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เรามาหมายนี้นะครับหมายกลางนานะอย่างที่เราเคยมาตกนะครับที่บอกว่าตอนน้ำท่วมเนี่ยน้ำมันจะท่วมซึ่งตอนนี้ก็ท่วมนะแต่ว่าน้ำมันใกล้ลงแล้วเราคิดว่าปลาน่าจะมาตกแอ่งแล้ว
ค่ะ
ก่อนนั้นเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยน้ำเป็นผืนเดียวกันเลยใช่ไหมโต้
ใช่
นะปลาในคลองปลาในบ่อต่างๆนะครับก็น่าจะเข้ามาตรงนี้กันเยอะมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้น้ำลงเราคิดว่าน่าจะตกแอ่งอยู่ในบ่อนี้แหละเป็นบ่อเล็กๆนะครับแต่ลึกมาก
ในร่อง
ก็ตอนนี้เอาเหยื่อก้นถังมาอ่อยแล้วก็เดี๋ยวใช้กุ้งฝอยตกกันวันนี้หาผลงานไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า
นี่ค่ะตะกั่วตัวเบ็ดตัวเดียวก่อนเพราะว่าเหยื่อเราน้อยอยู่ เยอะเลยนะ อุ้ย
อะไรอ่ะ
เหมือนปลาช่อนเลย ตีไกลดีฟ่า น่าทอดแห่ว่ะปลาขึ้นเต็ม เดี๋ยวเราผสมให้เกล็ดดู
เฮ้ยกินแล้วหมิวแล้วไอ้โต๊ะวัดให้พี่หมิวหน่อย
โอ้ย โต อยู่วะโอ้ยปลาอะไรอะ
อยู่ ปลาหมอจริงด้วยครับ
หมอ
นี่เฮ้ย สีเหลืองอ่อยเลยเนี่ยไอ้โต๊ะจับตรงนี้ตรงนี้ นี่ปลาหมอนาของแท้ครับ ตัวนี้ขาวขุ่นเลยนะฮะเพราะว่าน้ำสีเขา ขุ่นๆหน่อย นะกุ้งอยู่เต็มปากเลยนะ ทุกวันนี้เวลาไปไหนมาไหนนี่คนทักเยอะไหมมิว
เยอะค่ะ
ทุกครั้งเลยป่ะที่ออกจากบ้าน
ทุกครั้ง
ขนาดนั้นเลย โอ้โหยิ่งกว่าดาราอีกเนี่ย เขาทักว่าไงส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ก็น้องหมิว ถ้าแบบธรรมดาก็น้องหมิว
แล้วถ้าพิเศษอ่ะ
พิเศษก็ ไอ้หมิว
โอ้ย
แล้วจะชูยังอย่างเงี้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
มี เขาแกล้งอ่ะ เด็กขอกอดอะวันนั้นอะ
เด็กเด็กขนาดไหน
ที่รถเสียไงที่รถเสีย
อ๋อรถเสียอยู่ข้างทางไอ้ปลากินโต๊ะ
วิ่งมากอด
อุ้ยดึงแรงเลยโต๊ะเอ้ย
อุ้ย
ไม่ทัน
ดูว่า
อุ้ยปลาอะไรวะแรงดีวะ
อุ้ย
ปลานิลใสสวยเลยอ่ะ
อันนี้สวย ทำไมปลาที่นี่สีมันขาวๆเนาะ
สีน้ำมันขุ่น
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นกุ้งฝอยไปแล้ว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  นอกจากตกไม่ได้แล้วยังจะปล่อยของเขาอีก
มันตัวเล็กไป
เอ้ย
อุ้ยหลุด
อุ้ยอ่อนเนาะ
เมื่อกี้เหมือนมันอยู่แล้วอะ
เนาะ เนาะอ่อนเนาะ
<laughs> แหมอยากจะดู
วัดหลุดหลายรอบแล้วอะ
เมื่อกี้คือมันอยู่แล้วพี่ โอ้โหตรงที่เดิมเป๊ะ ไม้เนี้ยแหละ เหมือนปลามันเยอะกว่าครั้งนั้นที่เรามาอีกเนาะ
ตามเข้ามาเพิ่ม เนี่ยมันเชื่อมต่อกับนาอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวพอน้
เนี่ยร่องมันมีร่องข้างนั้นด้วย
ำในนามันเริ่มลดอะยังไงมันก็มาลงนี่นั่นไง
นี่ไง ปลาอะไร
ปลานิลหรือเปล่าอุ้ยปลาตอง
เฮ้ย
ปลา
ฉลาดเหรอ
ฉลาดไปเรียกปลาตองเดี๋ยวโดนด่า
ปลาตองต้องมีจุดปะ
เคย ไม่รู้เหมือนกันบางคนก็บอกปลาตองที่ไหนเล่าอันนี้มันปลาฉลาดนะฉลาดก็ฉลาด
นี่แหละ ปลาเนี้ยแหละ อุ้ย
เป็นไงเป็นไงพี่หมิวเป็นไงมั่งเป็นไง
ของแท้
<laughs> อันนี้เป็นเพื่อนโต้นะครับตามมาตกด้วยนะ หมิว
ค่ะ
ใช้กี่ตัวเบ็ด
สองค่ะ
อ๋อถึงว่ากินไวกว่าคนอื่น ลองใช้5ตัวเบ็ดไหม
พัน
<laughs> ได้เป็นพันตัวเลยอะ
สายพันกัน กิน
สายเดินแล้วนะ
สายย่นแล้ว นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยขวาด้วยขวาด้วยบิวเร็วขวาด้วยขวาด้วย
อะไรแล้ว
กอดิกอดิ ยกขึ้นมาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้นั่นปลาหมอ ไอ้นี่ปลาอะไร
ปลาฉลาด
ปลาฉลาดสองตัวติดเลยครับ
โอ้นี่ปลาหน้าตาอย่างนี้ตกตัวไม่ปลานะ
โอ้ โอ้โหนี่ตัวเดิมเปล่า
คนละตัวแล้วค่ะตัวนี้เล็กกว่า
คนละตัวใช่ไหม วิสีมันสวยเนาะเวลามันโดนแดด
มันอยู่เป็นฝูงหรือเปล่าเราตีไปตรงเดิมเลย
เออ ไอโต้ไปไหนเนี่ยตอนนี้
ต้องไปซื้อน้ำค่ะ
คือน้ำร้อนมากนะครับ
อากาศร้อน
นี่แหละครับช่วงเวลาหลังน้ำท่วมเนี่ยแหละครับตกปลาสนุก ปลาเขาจะมาตกแอ่งนะฮะทำให้เวลาตกปลาเนี่ยปลาจะกินง่าย แล้วก็จะยากอีกทีตอนแบบว่า นานๆแล้วอ่ะคือแบบคนหาปลาเยอะแล้วอย่างเงี้ยปลาในบ่อน้อยลงนะครับก็ต้องรอน้ำท่วมใหม่ ช่วงนี้ก็ตกปลากำลังสนุกครับ ปลายฝนต้นหนาว ทั้งตีปลอมทั้งตกหน้าดิน ตกทุกอย่างครับช่วงนี้ง่ายมากมาแล้วน้ำมาแล้ว ปลากินปลากิน <laughs> ไม่ทันได้กินน้ำเลย โอ้โหมันกินน้ำ <laughs> กระหายจัด
โอ้ยเข้าได้เข้านะคะน้ำอารมณ์เนี่ย
<laughs> กินทุกวันเลยใช่ไหม
ทุกวัน
เหยื่อใกล้หมดละ
อย่างตู้โต๊ะ
จากน้ำใสๆนะคุณคักเลย
โต๊ะขี้ไส้มาเนี่ย
พรางตัวเหรอ ต้องไม่เอาหมวกให้มันใส่หุ้ย
โอ้โหมันดึงลงไปเลยครับวายหลุด
หุ้ยใหญ่ด้วย ฉลาดใหญ่
ใหญ่ด้วย ขาดเหรอ
หลุดปะ
ปลานิลเหรอ
ฉลาดใหญ่
เออพี่เห็นอยู่ตอนแรกนึกว่าปลานิล
โอ้โหดึงคันกระชากไปเลยอ่ะ ใช้ใหญ่เลย ดึงเป๊ะ โต๊ะโต๊ะเอาดิ
โอ้ยหลุดอีกแล้วหลุดแรงไปเปล่า
สวยอุ้ย โต๊ะใหญ่
เออคันตึงเปี้ยเลยอะ
ปลาอะไรวะ
พังตัวพังตัวเดี๋ยวปลาเห็น ตัวเล็กอยู่ ปลาคงมองไม่เห็นหรอก
หาย
โต๊ะ
เฮ้ยตึงเปี้ยนี่ไงฉลาดอีกแล้ว
ฉลาด โอ้ตัวใหญ่ปล่อย
หลุมมันอยู่นี่แน่เลยอะ
ได้ตัวเล็ก
เฮ้ยลองเน้นหลุมนี้กันนี้
วันนี้เก็บฉลาดมา3 ตัวแล้ว
ทอดมันไหม หย่อนเลย
เก็บใส่ก่อนเขาเก็บใส่ก่อนดิ
สายหย่อนแล้วนะหย่อนแล้วนะ เก็บสายหน่อย
เก็บใส่ก่อนดิ เก็บใส่หน่อย
ช้าช้า
ไงอยู่ปะ อยู่
หมิวจะบัง
ไม่อยากบอกแล้วอยู่
โอ้ แย่งน้องวัด <laughs> ตัวเองไม่ได้ปลาไปแย่งน้องวัดเฉยเลยโต้
ไป
ใช่ไหมใช่ไหม ของปลาหมอ
นี่
ตกมันครับวันนี้
สวย
มาสรุปผลเนื้อมา นี่ถ้าวัดติดหมดนี้ได้เยอะเนี่ย
เต็ม ใช่ค่ะ
นี่ประมาณเท่าไหร่เกือบ10ตัวแล้วเนี่ย ปลาฉลาดอีกโอ้กินแล้วกินแล้วเอ้าปิดท้ายปิดท้าย
เฮ้ยอยู่ปะ
ไม่วัดอ่ะ ทีนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
วันนี้เราใช้กุ้งฝอยนะครับผม บานโต้ไปยกยอมานะครับ สนุกเลย นะก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย